ในชีวิตประจำวันของชาวพุทธ เราคงเคยได้ยินคำว่าบุญและกุศลบ่อยครั้ง บางคนอาจใช้สองคำนี้สลับกันไปราวกับว่ามันเป็นคำเดียวกัน แต่แท้จริงแล้วทั้งสองคำนี้มีความหมายและความสำคัญที่แตกต่างกัน วันนี้จะมาอธิบายถึงความแตกต่างระหว่างบุญและกุศล ในแบบที่เข้าใจง่ายๆ มาให้ทุกท่านฟังกันค่ะ ข้อที่หนึ่ง ความหมายโดยทั่วไป บุญคือการกระทำที่ทำให้เกิดความสุขความเจริญ กุศลคือความฉลาด สภาวะจิตที่ดีงามปราศจากกิเลส ยกตัวอย่างเช่น เมื่อคุณทำบุญตักบาตร สิ่งที่คุณได้คือบุญความสุขใจ แต่ถ้าคุณตักบาตรด้วยความเข้าใจในหลักธรรม รู้เหตุผลที่แท้จริง นั่นเรียกว่ามีกุศลเกิดขึ้น ข้อที่สอง จุดเน้นที่แตกต่าง บุญเน้นที่ผลของการกระทำ คือความสุขที่ได้รับ กุศลเน้นที่เจตนาและสภาวะจิตใจขณะทำ ยกตัวอย่างเช่น การบริจาคเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัย เป็นบุญ เพราะทำให้เกิดประโยชน์ แต่ถ้าบริจาคด้วยจิตที่เมตตาไม่หวังผลตอบแทน เป็นกุศล ข้อที่สาม ความสัมพันธ์ระหว่างกัน บุญกว้างกว่า ครอบคลุมการทำดีทั้งหมด กุศลเป็นส่วนหนึ่งของบุญ คือบุญที่ประกอบด้วยปัญญา ยกตัวอย่างเช่น การทำทานทุกอย่างเป็นบุญ แต่ถ้าทำทานด้วยความเข้าใจว่าเป็นการลดความยึดมั่นในทรัพย์สิน จึงจะเป็นกุศลด้วย ข้อที่สี่ เกี่ยวกับเป้าหมาย บุญมุ่งหวังความสุขความเจริญทั้งในชาตินี้และชาติหน้า กุศลมุ่งสู่การพ้นทุกข์ การดับกิเลส ยกตัวอย่างเช่น คนที่สวดมนต์เพื่อความสบายใจกำลังทำบุญ แต่คนที่สวดมนต์เพื่อฝึกสมาธิและพิจารณาความหมายกำลังทำกุศล ข้อที่ห้า เกี่ยวกับระดับจิตใจ บุญสร้างความสุขในใจ แต่อาจมีกิเลสอยู่ กุศลชำระจิตให้บริสุทธิ์ลดละกิเลส ยกตัวอย่างเช่น การรักษาศีลห้าทำให้เกิดบุญคือมีความสุขใจที่ไม่เบียดเบียนใคร แต่การพิจารณาเหตุผลของศีลแต่ละข้อและประกอบด้วยปัญญาเป็นกุศล ข้อที่หก ด้านแรงจูงใจ บุญอาจทำด้วยแรงจูงใจที่หวังผลตอบแทน กุศลทำด้วยความเข้าใจถูกต้องตามหลักธรรม ยกตัวอย่างเช่น การเข้าวัดเพื่อหวังโชคลาภเป็นการทำบุญ แต่การเข้าวัดเพื่อศึกษาธรรมะและฝึกจิตเป็นกุศล ข้อที่ เจ็ด การสั่งสมและผลลัพธ์ บุญสั่งสมเพื่อความสุขในวัฏสงสาร กุศลนำไปสู่การหลุดพ้นจากวัฏสงสาร ยกตัวอย่างเช่น ผู้ที่ทำบุญเพื่อหวังเกิดในภพภูมิที่ดีกำลังสั่งสมบุญ แต่ผู้ที่ทำความดีโดยไม่หวังการเกิดอีกกำลังสร้างกุศล ข้อที่ แปด ความเกี่ยวข้องกับปัญญา บุญอาจทำโดยไม่ต้องมีปัญญาลึกซึ้ง กุศลต้องประกอบด้วยปัญญาความเข้าใจที่ถูกต้อง ยกตัวอย่างเช่น เด็กที่ช่วยแม่ทำงานบ้านด้วยความเคารพได้บุญ แต่ถ้าเด็กเข้าใจคุณค่าของความกตัญญูและทำด้วยความรู้ตัว ก็เป็นกุศลด้วย ข้อที่ เก้า การนำไปปฏิบัติ บุญมักเกี่ยวข้องกับพิธีกรรม การทำกิจกรรมทางศาสนา กุศลเกี่ยวข้องกับการพัฒนาจิตและปัญญา ยกตัวอย่างเช่น การถวายสังฆทานในวันสำคัญทางศาสนาเป็นบุญ แต่การนั่งสมาธิวิปัสสนาเพื่อพัฒนาปัญญาเป็นกุศล และข้อที่ สิบ ผลที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน บุญให้ความสุขใจ ความอิ่มเอิบใจ กุศลทำให้จิตใจสงบ เข้าใจธรรมชาติของชีวิตมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น หลังจากทำความสะอาดวัด คนรู้สึกอิ่มเอิบใจที่ได้ช่วยเหลือ นั่นคือบุญ